มวนอ๋อนี <os> od, <h> ่คือหลามวนใช่ไหมคะหล่ามวนหลักอ๋ออย่ารบนนะอย่ารบกวนนะโอ้ถ้าไม่โันหรอถ้าไม่โันหล่อเยก้นเนาะอขึ้นแบบเกวัยเดรุ่นนี่เกัยเนยเื่องอะไรเรื่อะไรเรงไดรบกวนรบกวนลบกวนรบกนร้กวนรบนรบนี้้นกนนดวนกนววกกไก เขาป้อมเขาเต็นเลยค่ะเยรไค่ะหลักการต้องมีเต็นนะคะทคแร่อนไดม่ไม่เยหไม่ไม่เลยไม่ไม่เลยร้อนมากเลยอ่ะของดีมากพี่สายกาแต่ว่าเขาต้องต้องต้องร้อนไล่ฉันใช่ไมคะไล่ชันค่ะโอ้ยแต่เขาไม่ทาชิเปอร่เลยงไม่เคยเห็นเยขนาดเราคนใต้นะไม่เคยไม่เคย อ้เออหอมหมากเลยอันนี้เป็นลาแผ่นแันวแ่แล้วแ้าแตนล้วแ้วแต่แลแ่ล้วแล้ว่นล้ว่นล้ว็แล่แแล้วแ่้ว อันนี้เป็นเป็นลารกร้อบป่ะคะอ๋อเป็นลานี้อ๋อโอ้ยเป็นเล็อเนิ่มจังเดี๋ยวออกมาเลยเดี๋ยวออกมาเลยเดี๋ยวค่อยออกมาเดี๋ยวออกมาไปทำบุญก่อนไปทำบุญก่อนนะคะได้หได้วาะทนบุน้ำพึ่งมันหอมน้าพึ่งได้ก็น้าพึงันโหนดไงน้าพงุกมุกแล้วอ่เขาบอกแล้วนะพึ่งโนด มาทำบุญทอดกระถินนะคะเยอะมากเลยเนาะเยอะยมากเลยเขา้อยได้แค่จีนใหญกว่าบาทอ๋ออ่าไปเราไปทำบุญปอะยิษฐเสาหิทยพุ่มแล้วอุยนางรำสวยๆทั้งนั้นเลยอุยหมูออย่างจังนัากินอนางรำสวยๆ ดูชุ่มกระถิ่นก่อนไหนไปภูมิไหนไปอินตกตกแม่